ฟ้องประชาชนค่ะ โอ้ ท่านผู้ชม แฟนคุณทักษิณ เอฟ ซี ต่างพากันแปลกใจหลังจากเข้าไปนอนในคุก คุณหญิงพาลูกหลาน ลูกเขยไปเยี่ยมหมด คุณหญิงนำเอง สังเกตไหมคะ เสื้อผ้าเขาใส่คุมโทน สีออกดำกันทั้งนั้นเลย วันต่อมา อุ๊งอิ๊งนำขบวนทั้งพี่สาวสามี พี่เขยไปเยี่ยม คุมโทนอีกแล้ว สีดำ ที่สำคัญคือ อุ๊งอิ๊งใส่รองเท้า มีป้ายเบ้อเร่อเลย สีเหลืองสะท้อนเลยนะคะ ผู้คนจับตา วันถัดมา พี่เอม กับน้องเขยสามีอุ๊งอิ๊งไปเยี่ยม คุมโทนอีกสีดำ ผู้คนเขาถามหากันว่า ไว้ทุกข์ เพราะ อุ๊งอิ๊งบอกว่าพ่อ เป็นฮีโร่ พ่อถูกแกล้งว่างั้นเถอะ แล้วพ่อเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกว่าถูกสั่งจำคุกไม่จริงนะคะหนู ประธานาธิบดีปักกึนเฮ ลูกสาวปักจุงฮี เจอไปยี่สิบปี เขาไม่เห็นออกมาพูดโวยวายอะไรเลย เพราะผิดจริง ศาลตัดสิน แบร์ลุสโคนีนายกรัฐมนตรีของอิตาลีเจอไปสิบสี่ปี เนลสันแมนเดลาของ แอฟริกาใต้เจอไปยี่สิบสามปี เขาไม่มาทวงบุญทวงคุณแบบนี้ ศาลตัดสินด้วยยุติธรรมนะคะ จับตาดูซิว่าหลังจากนี้จะใส่ชุดดำไปเยี่ยมพ่อกันอีกไหม